ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
Listen, I got something to say to you. I'm just the one who loves you more. Yeah, let's check it out.
เธออยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า ถ้าอยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า นัดมาเหอะเธอจะลืมเขาแน่นอน ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
คือคือเราไม่ได้คิดว่าเราต้องเข้าไปจูบคุณแต่คือเราไปผายปอดให้คุณ เออมันเป็นมุมนี้มากกว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นนะแล้วปากเขาอยากให้เห็นปากเขาอยากให้เห็นปากเขาปากเขาจะเป็นแบบ
พูดถึงฉากโรแมนติก
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ริว น้องริว
ทำไมถึงเร็วจัง ทำไมถึงเร็วจัง
เอาแค่ ครึ่งชั่วโมงเอง ขับรถเร็ว <laughs> รีบกลับบ้านเหนื่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปเสร็จแล้วเหรอ
ทำไม ทำไมตอนที่คุณเจอผมทำไมตอนที่คุณเจอผมแล้วคุณไม่เรียกผมว่าน้องริวบ้างอะ ฮะ
พี่เรียกว่าอะไร
ฮะ คุณอยู่ในสื่อแล้วคุณเปลี่ยนไปอะฮะคุณแยม
อืมแน่นอนจ้า
คุณไม่เรียกผมแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยเสียงนี้ไม่มีเลยนะ
ทำไม อยู่กับใครเนี่ยอยู่กับคุณแม่เหรอ
อยู่แม่อยู่แม่อยู่มาม่า
มาม่า
มาทักทายเฉย
ก็ถ่ายเร็วเหมือนกันนะ อืม
อะไรนะ
ถ่ายเร็วเหมือนกันนะ
อะไรอ่ะ
มันถ่ายเร็วบอกว่าถ่ายเร็วถ่ายเร็วถ่ายเร็ว ซีนเดียว
อ๋อ
เล่นดีแหละเล่นดีแหละ
พูดดี ไปละบ๊ายบาย
อืม บาย
มันกดออกไงอ่ะ
พักเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวฉันเอาออกเอง
ไม่ได้ไลฟ์นาน
<laughs> บาย
บ๊ายบาย
บาย
I'm just the one who loves you more. Yeah, let's check it out.
เธออยู่กับเขาก็ดี แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า ถ้าอยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า นัดมาเหอะเธอจะลืมเขาแน่นอน ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่
สวยนะ สวยนะ
สวยนะ
ทำงานด้วยกันมาเรื่อยๆเราก็มีเราก็เห็นถึงความแบบการพัฒนาของริวไปเรื่อยๆด้วยความที่พี่โดนัทก็ค่อนข้างเคี่ยวเข็นทั้งริวแล้วก็แยมด้วยเก่ง พูดดีๆ
ดีใจนะครับที่ได้ทำงานกับพี่ครับ
เขารักเธอเท่าไร นรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
พี่ต้องมีคำถาม ถ้าไม่ได้เป็นซิออนอยาก
อ๋ออยากเล่นเป็นอะไรอ๋อ อืม โอ้ยยากอ่ะคิดไม่ทัน
อ่ะงั้นริวก่อน ถ้าริวไม่ได้เล่นเป็นตั้มริวอยากเล่น
เป็น เป็นคุณดนัย
<laughs> คิดไม่ทันกันยังไม่อยากเล่นเป็นใครยังว่าซิสออนอ่ะดีแล้ว <laughs> ซิสออนดุ
อ่ะว่าไงนะ
เปล่าเปล่า บอกว่าซิสออนดีแล้ว
รู้ว่าเท่าไร but I love you more. เขาให้เท่าไร เธอให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ขอแค่เธอได้ลองคิดตั้งใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah. วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ขอแค่เธอได้ลองคิดตั้งใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah. วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
ซึ่งสรุปก็คือ ไม่ว่าจะแก่แค่ไหน ผมก็ยังรักคุณอ่า
กว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.